วัสดีทุกคนหลังจากที่คลิปแรกที่เป็นคลิปเกม Roblox ที่ค้างไว้อยู่ตรงนี้ ที่เป็นคลิปแรกของเกม Roblox แต่ ตอนนี้เราได้มาทำ EP 2แล้วนะครับ EP 2แต่มันก็ลื่นเหมือนเดิมนะเนี่ยไม่ปรับปรุงอะไรหรือไงนะหรือมันเป็น อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวมีโค เอากระโดดไม่ได้ เอาเฮ้ย ว่า โอเคโอเค โอเค The sun just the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  ตัวอะไรมันอยู่ข้างล่าง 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 ตัวอะไรมันอยู่ข้างล่างเอ้ยเอ้ยเอ้ย เมียว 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 เมียวกระโดดเหยียบ เออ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  เออเออเออ เออ แต่ข้ามฟรีครึ่งชั่วโมง ยังไงเนี่ย เออ ไม่รู้โอเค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  อุ้ยโอ้ What the hell โอ้ชุดอ่ะอ่ะเอา เอ็น เอ็น เอ็นยุด enjoy enjoy แล้วก็เช็คพอยต์ EP 3 เลเวล3แล้วกู เลเวล20เสียว ยิบเสียวอะ ยิบเสียวยิบเสียว ยิบเสียวยิบเสียว ยิบเสียวยิบเสียวยิบเสียว โอ๊ยยิบเสียวยิบเสียวยิบยิบ ยิบเสียวยิบเสียวยิบเสียว ยิบเสียวเอ๊ะ ยิบเสียวยิบเสียวยิบเสียว ยิบเสียวฟรีอ้วก ดูสิเฮ้ยตรงนี้ โอเคโอเค เฮ้ย โอเค โอ้ใหญ่ เอ๊ะอ่ะอ่ะ เอาเฮ้ย เราชิปล็อกก่อน เราชิปล็อกก่อนอืม อืม อืม โอเค ยุบยุบโอเค Yes sir ใกล้ถึง60แล้ว เว้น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 จุด60 yes sir เนี่ย61ปานกลางนี่มันแค่ปานกลางเองเหรอเฉลี่ย ระดับกลาง โอเค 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 ทุกคน ทุกคน อยากให้ผมเล่นแมปดราม่าและผ่านให้ดูไหม ที่จริงอันนั้นผมก็ผ่านมา2รอบแล้วนะ แต่ทุกคนอยากให้ดูทุกคนก็คอมเมนต์ ไม่ก็กดไลค์ก็ได้นะ แต่ถ้ากดไลค์เฉยก็ผมก็จะทำอยู่ดี เอ้รุนรอ เออเอามันคืออะไรอ่ะ อูดอูดอูดอาดอูดอาดเอาไว้ดีเพี้ย โอ้ย เออ ฮึบอ่ะอ้าว อ่ะ โอเค โอเค ลูกสี่เอ็นเหลือลูกสี่ลูกสี่ ลูกสี่เอ้ย สี่ หก ฟิน ฟินแอนจิวหมุนติ้ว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  ฟินแอนซิวหมุนติ้ว เอาเพื่อนล่วง ตรงนี้ก็ได้ โอเคโอเค เกือบ เอ๊ะ no พี่เบลอ เบลออย่าบังเบลอ เบลอเบลอ ก่อนตายก็ ลบไหน ไม่ต้องหลอกก็ได้ โอเค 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 อันหรือโอเค โอเค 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 โอ้ โอเค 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 เปิดก็ไม่ได้โอ้ ไปหลอก ไปลอนบี้ ไปหลอกเพื่อนบี้ บี้โอ๊กจุก อุ๊ย แอะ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 ไอ้มันอยู่นู่นเลยอ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอออะอะอะมันห้ามกระโดดเหรอ โอเค โอ้ เอ๊ะ เออ มีแค่นั้นอ่ะ หมดแล้วเหรอ อ๋อ อืม บี้สตาร์เหรอจำไม่ได้แล้ว เออเกือบ จะตก เนี่ย เฉลี่ยแล้ว อืม